ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีกในช่วงคันปากอยากพูดบอลจบอารมณ์ไม่จบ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  ครับผมก็พบกันในช่วงคันปากอยากพูดนะครับผมก็หลังจากที่ได้ดูเกมนะครับผมของฮองอันยาลายกับทีมบิงเยืองนะครับผมแข่งกันในรอบที่8นะครับของ การแข่งขันวีลีกประจำปี 2022 นะครับผมวันนี้ก็จบกันไปนะครับเป็นชัยชนะของฮองอันยาลายนะครับซึ่งเล่นอยู่ในบ้านนะครับก็ทีมของโค้ชซิโก้เรานะครับผมก็ขึ้นไปอยู่อันดับ2ของตารางคะแนนในวีลีกแล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะ หลังจากที่ได้ดูเกมนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่โค้ชซิโก้นะครับเริ่มทยอยปล่อยของออกนะฮะถึงแม้ว่านะครับสกอร์จะไม่ขาดลอยนะฮะแต่ว่าสกอร์เนี่ยชนะไป2-1เนี่ยก็ถือว่าทีมบิงเยืองเนี่ยก็โอ้โหมีตัวเล่นดีๆทั้งนั้นนะครับอย่างเช่นกองหน้าของเขาเนี่ย เตียนลินนะครับผมเบอร์ 9 ของทีมชาติเวียดนามนะฮะอยู่กับสโมสรนี้นะฮะสำหรับบิงเยืองนะครับก็เล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าทีมของโค้ชซิโก้เนี่ย กำลาบทีมบิงเยืองได้ลาบคาบกันเลยทีเดียวนะฮะถึงแม้ว่าสกอร์จะไม่ขาดลอยแต่ว่าลูกทีมของโค้ชซิโก้เนี่ยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองกันเลยทีเดียวฮะ ส่วนพระเอกของวันนี้นะครับเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากเบอร์ 9 ครับผมนั่นก็คือเหงียนวานตวนนะครับศิษย์เอกศิษย์รักของอาจารย์ซิโก้นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับซึ่งให้โอกาสวันตวนเนี่ยได้ฉาดฉายโชว์ฟอร์มกัน ทุกนัดนะฮะและก็เป็นนัดนี้นะครับที่เขานะฮะทำ2ประตูกันเลยทีเดียวนะครับผมหลังจากก่อนหน้านั้นนะครับปืนฝืดมานานนะฮะหลายแมตช์เลยนะฮะชนะมา3แมตช์แต่ไม่ได้ยิงสักลูกเลยนะฮะสำหรับ เหงียนวันตวนนะครับ ครับผมซึ่งในนัดนี้นะฮะฮองอัญญาลายนะฮะก็ชนะเป็นนัดที่3แล้วนะครับ เป็นนัดที่3ติดต่อกันนะฮะหลังจากแข่งมา3แมตช์ก็ชนะทั้ง3แมตช์นะฮะส่วนรูปเกมในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ เราไปเริ่มตั้งแต่ ดูตัวผู้เล่นนะฮะสำหรับฮองอัญญาลายนะครับเบอร์1ครับผมวันเลยนะฮะเป็นประตูนะครับเบอร์2วันเซินนะฮะเบอร์6ซุนเชืองนะครับผมเบอร์7ฮวงดุยนะฮะเบอร์8มินวงนะฮะเบอร์9วันตวนนะครับเบอร์11ตวนอัน15ฮูตวน17วานทาน30บานเดาและ94มูริซิโอนะครับผม เจ้าเบอร์ 94 นี่เป็นกองหลังตัวหลักเลยแข็งแกร่งมากนะครับเบอร์นี้ฮะตัวนี้นะครับ ครับผมส่วนรูปเกมจริงๆแล้วนะครับผมพอนกหวีด เป่าปี๊ดเริ่มสตาร์ทปุ๊บเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นทีมบิงเยืองนะครับซึ่งครองเกมไว้หลายนาทีอยู่นะฮะส่งกันไปส่งกันมานะครับก็พยายามที่จะตั้งหลักให้ได้เพื่อจะโจมตีฮองอัญญาลายให้ได้นะครับหลายต่อหลายครั้งนะครับก็ เป็นการบีบของฮองอัญญาลายที่ทำให้นะครับทีมบิงเยืองเนี่ยก็ทำอะไรไม่ถนัดถนีนักนะครับผมก็ พอจะเข้ากรอบเขตโทษก็เจอมอซิโอนะครับเบอร์ 94 สวนออกมาก็ไม่มีอะไรนะครับผม ส่วนฮองอัญญาลายเนี่ยผ่านไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็ ครองเกมได้แล้วทีนี้ก็ทำเกมสวยๆนะฮะมาจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้ในนาทีที่ 10 ครับผมเจ้าสวนเชืองครับผมได้เตะมุมนะฮะจากด้านฝั่งซ้ายนะครับเข้ามาแล้วมีนักเตะของฮองอัญญาลายคนหนึ่งกระโดดเช็ดนะมงเช็ดมาถึงเจ้าวันตวนนะครับกระโดดมงเข้าไปครับผมอย่างสวยสดงดงามนะฮะก็เป็นประตูแรกที่ทางฮองอัญญาลายขึ้นนำนะครับ หลังจากนั้นครับผมฮองอัญญาลายก็ยังไม่ยอมหยุดครับผมจังหวะนี้นะฮะแทงหลุด เข้ามาครับผมเป็นเจ้าวันตวนนะครับซึ่งเกือบจะได้ยิงนะครับแต่เสียดายจริงๆนะฮะเสียหลักไปซะก่อนนะฮะก็เลยไม่ได้ยิงนะลูกนี้ก็เลย ทำอะไรไม่ได้นะครับผมแต่ต้องบอกว่าคนแทงเนี่ยสวยมากนะฮะน่าจะเป็นเจ้าบันดาวเบอร์ 30นะฮะที่แทงเข้ามานะครับ ครับผมเกมก็ยังดำเนินกันไปเรื่อยๆยังเหมือนเดิมฮะเป็นฮองอัญญาลายนะครับบุกแล้วบุกเอกจังหวะนี้ครับเจ้ามิงวงนะครับผมกระดกเข้ามาฮะให้บันดาวแทงให้กับวันตวนอีกรอบหนึ่งวันตวนก็ชาร์จเข้าไปอย่างนิ่มๆนะฮะกลายเป็นฮองอัญญาลายนำไป2-0นะครับโอ้โหรูปเกมเนี่ยบอกได้เลยว่ามันสุดยอดคลาสสิกมากนะฮะสำหรับฮองอัญญาลายนะครับในแมตช์นี้นะฮะเฉือนนิ่มกินแบบสบายๆนิ่มๆเลยนะครับผมต้องยกเครดิตให้เจ้ามิงวุงนะฮะที่กระดกขึ้นมานะครับแล้วก็ให้บันดาวหลุดเข้าไปนะฮะจ่ายกลับมาให้กับวันตวนอีกทีหนึ่งนะครับสุดยอดครับลูกนี้ฮะ ครับผมหลังจากนั้นก็มาตั้งกันใหม่นะฮะแต่เกมก็ดูทีท่าฮองอัญญาลายก็ยังไม่หยุดซะทีเดียวครับผมจังหวะนี้ฮะเกือบยิงเข้านะครับเกือบจะเป็น3ประตูแต่เสียดายจริงๆฮะยิงไปติดเสานะฮะโอ้โหเสียดายมากๆครับลูกนี้นะฮะควรจะซ้ำได้แต่ก็ซ้ำไม่ได้นะครับแต่ก็ยังเป็นเหมือนพายุหาฝนนะครับผม บุกอย่างเดียวนะสลับฮองอัญญาลายนะครับลูกนี้นี่สวยมากจริงๆครับผม แทงทะลุนะครับเจ้าวันตวน หยุดลูกบอลนะครับกลับมาข้างหลังนะฮะโอ้โหได้ซัดเต็มเต็มตีนเลยนะฮะสำหรับ เจ้ามิงวุงอีกแล้วนะครับ เบอร์ 8 ของฮองอัญญาลายนะฮะลูกนี้นะครับชนเสาเต็มๆเลยเกือบจะสามเหลี่ยมนะฮะ ก็ ยาวไปนะครับผมก็มีตอบโต้บ้างสำหรับ ทีม บิงเยืองนะครับลูกนี้ก็มงจอๆนะฮะกะจะล่อเต็มหัวแต่ก็ไม่ได้นะครับไปติดประตูก่อนนะฮะลูกนี้ก็ ล็อกมานะครับ แล้วก็ยิงนะครับยิงไปก็ไป ได้พอดีนะครับเพราะว่ามีผู้เล่นของบิงเยืองอยู่ตรงนั้นพอดีนะฮะก็ทำให้ ครึ่งหลังนะครับ ตามมาเป็น2-1นะครับผมสำหรับทีมบิงเยืองนะครับโอ้โห ก็สุดมันนะครับ ครึ่งหลังของบิงเยืองนี่บอกตรงว่าเหมือนกับหนังคนละม้วนเลยครับผมนะฮะหนังคนละม้วนจริงๆนะครับกับครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกดูหงอยเหงาโอ้โหไล่ตามฮองอัญญาลายไม่ทันเลยแต่พอครึ่งหลังเนี่ยมีแรงฮึดแรงสู้น่าจะปรับแผนมาดีสำหรับโค้ชเขานะครับฮองอัญญาลายก็นะฮะก็เล่นแบบประคองเกมนะครับ ครับผมมีภาพช้าให้ดูหลายมุมนิดนึงนะฮะ ก็ย้อนกลับมานะครับผมส่งกลับมาก็ยิงไปจริงๆแล้วเบอร์16นี่น่าจะกะยิงเต็มที่นะฮะแต่เผอิญยิงมันไม่เต็มแรงแล้วบอลเนี่ยมันไปเอื่อยนะครับตรงผู้เล่นของบิงเยืองที่อยู่หน้าประตูของฮองอัญญาลายพอดีนะครับเบอร์18ส่งกลับครับเบอร์16ยิงปั้งเข้าไป แล้วกลายเป็นนักเตะของบิงเยืองนะครับสกิดบอลเปลี่ยนทางก็เข้าประตูไปนะครับผมก็กลายมาเป็น2-1นะครับหลังจากนั้นของอัญญารายนะครับผมก็ไม่ได้ยอมซะทีเดียวนะฮะไม่ได้ให้เข้ามาง่ายๆนะครับก็ยังมี การที่จะ ป้องกันนะครับผมตลอดเวลานะครับเพราะว่าบิงเยืองมาเน้นเกมลุกแล้วนะฮะก็มีการกระทบกระทั่งกันนะฮะสำหรับเจ้า วันถังนะฮะวันถังเบอร์17นะครับก็มีการกระทบกระทั่งกันกับผู้เล่นของบิงเยืองนะครับสรุปสุดท้ายก็ใจเย็นไม่มีอะไรนะฮะ นะครับก็ใจเย็นไปนะครับ ส่วนวันแข่งก็โดนใบเหลืองไปด้วยนะครับลูกนี้นะฮะลูกศิษย์ของอาจารย์ซิโก้นะครับ ก็ เหมือนจะมีเรื่องกันแต่ก็สุดท้ายก็เคลียร์กันได้นะครับ ก็ไปสะกิดกันนะฮะก็ชิงไหวชิงพริบนะฮะแต่นักเตะของบิงเยืองน่าจะออกศอกนิดๆนะครับผมอ่ะลูกนี้ก็เกือบจะได้อีกนะฮะแต่เผอิญนะครับมันไปชนเสาแล้วก็เด้งออกมานะครับเลยไม่ได้นะครับลูกนี้นะฮะของวันตวนนะครับ มิงวุงอีกแล้วครับผมมิงวุงจ่ายสวยมากครับวันนี้ครับผมจ่ายกระดกยกนะครับให้กองหน้าวิ่ง ทำทางแล้วก็ พร้อมที่จะยิงประตูนะครับแต่ลูกนี้เสียดายมากครับผมนะฮะไปชนกับเสาโกนะครับก็เด้งออกมานะครับแล้วก็ไปเข้าทางของนักเตะของบิงเยืองนะครับ ส่วนลูกนี้นะครับผมนักเตะบิงเยืองก็ได้ลูกฟรีคิกเตะเข้ามานะครับแล้วก็ส่งกลับหลังมาให้กัปตันทีมยิงนะฮะแต่กัปตันไม่รู้ยิงไปไหนนะครับยิงขึ้นฟ้าไปเลยทีเดียวสำหรับเบอร์28กัปตันทีมนะครับ หลังจากนั้นครับผมก็ยังบุกเรื่อยๆฮะสำหรับ ลูกนี้น่าได้มากนะครับสำหรับทีมบิงเยืองนะครับยังบุกต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะทวงประตูคืนให้เป็น2-2ให้ได้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้สักทีนะฮะจนแล้วจนรอดนะครับผม ของอัญญาลายก็เกือบไปเกือบมานะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับหนังคนละม้วนนะฮะลูกนี้เปิดได้ไซส์ก้อยสวยมากนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นเบอร์16นะครับยิงนะครับแล้วก็ไปติดแล้วก็เบอร์18นะครับซ้ำอีกทีโอ้โหเสียดายนะครับสำหรับทีมบิงเยืองนะฮะไม่ได้ประตู ตามตีเสมอนะครับสุดท้ายก็เป็นฮองอัญญาลายชนะไป2-1นะครับวันนี้ก็โอ้บอกตรงว่าอยากพูดมากเลยนะครับ คันปากครับผมอยากพูดนะฮะก็มาพูดกันหลังเกมนะฮะสำหรับฮองอัญญาลายกับบิงเยืองนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับในช่วงคันปากอยาก คุยอยากพูดนะฮะบอลจบอารมณ์ไม่จบนะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้าด้วยนะครับก็ขอบคุณแล้วกันฮะที่ชื่นชมนะครับและก็ติดตามสำหรับยอดหญ้าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีกในช่วงคันปากอยากพูดบอลจบอารมณ์ไม่จบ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